สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นกจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ secondary progression นะคะ มันเป็นเครื่องมือสำคัญมากๆในการอ่าน birth chart นะคะ เวลาที่นกอ่าน birth chart ให้ใครเนี่ย สิ่งสำคัญเลย นกจะไม่ลืมอ่าน progress ให้เขาด้วย เพราะมันคือการวิวัฒนาการของพวกเขา เวลาที่อ่าน full reading ให้ใครแล้วเนี่ย ถ้านกไม่ได้ไปดู progress เนี่ย มันจะเหมือนมีอะไรขาดไป มันคือการทำนายอนาคตอย่างหนึ่ง รองลงมาจาก transit การทำนายอนาคตเนี่ย มันก็จะดูได้หลายอย่างนะคะ ในอนาคตข้างหน้า หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยธีมชีวิตเราจะเป็นแบบไหนนะคะ และสิ่งที่เราจะสามารถดูอนาคตสิ่งล่วงหน้าที่มันกำลังจะเกิดขึ้นได้ว่าจะอยู่ในธีมแบบไหนเนี่ย ก็จะมีการดู transit การดู progress ก็จะสามารถรู้ว่าธีมคร่าวๆในชีวิตที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะ มันขึ้นอยู่กับ free will ในการเลือกของเราอีกทีหนึ่งว่าเราตัดสินใจที่จะเลือกแบบไหน ถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้ มันอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะพัฒนาตัวเองไปในเลเวลแบบไหน คุณจะเปลี่ยนมันหรือเปล่า หรือว่าคุณจะอยู่จุดเดิมอยู่ comfort zone เวลาที่คุณเจอเหตุการณ์ที่มันลำบาก ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย คุณจะไม่เปลี่ยนมันเลยเหรอ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเข้ามาสอนให้เรารู้จักการใช้ชีวิต ระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น ใช้ชีวิตด้วยการไม่ประมาท และ chart progress นะคะ มันจะบอกคุณว่าฉันกำลังจะเป็นอะไรในอีก สิบ ปีข้างหน้า ยี่สิบ ปีข้างหน้า หรือ สามสิบ ปีข้างหน้า เพราะว่ามันเป็นการเดินทางของดวงดาวที่มันช้ามาก คุณก็อาจจะยังไม่รู้สึกถึงการพัฒนาของตัวเองในระยะเวลาสั้นๆนะคะ แต่พอคุณมองย้อนมันไปในระยะเวลา ห้า ปี สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณได้ชัดเจนขึ้น มันจะทำให้คุณเห็นความแตกต่างระหว่าง สามสิบ ปีนี้และ สามสิบ ปีข้างหน้า มันจะทำให้เราเห็นถึงวิธีการพัฒนาของคุณ คุณเจอ Saturn คุณเจอ Pluto คุณเจอ Neptune คุณเจอ Uranus คุณทำยังไงกับมัน และผลของการตัดสินใจและทำยังไงกับมันนี่แหละค่ะ คุณจะเป็นไปในทิศทางไหน เราจะดูกันที่ progression transit เนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นว่าเรากำลังจะเจอกับอะไรในอนาคตอีก หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีข้างหน้า และ progression นะคะ มันจะทำให้เราเห็นว่า เราจะเป็นอะไรในอีก ห้า ปี สิบ ปี สามสิบ ปี หลังจากที่เราได้เรียนรู้บทเรียนบททดสอบต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย บทสรุปของบทเรียนเหล่านั้นเนี่ย มันสอนอะไรให้เรา และเราเป็นอะไรในอนาคต การคำนวณดวงดาวใน progression นะคะ ในการเดินทางของดวงดาวในแต่ละวันเนี่ย มันเท่ากับ หนึ่ง ปีใน progress อย่างเช่น Sun ใน progress นะคะ หนึ่ง องศาที่มันเดินณเวลาปัจจุบันนี้นะคะ หนึ่ง องศา มันคำนวณเท่ากับ หนึ่ง ปีของ chart progress เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่ง sign ของ Sun ใน progress มันก็จะมี สามสิบ องศาใช่ไหมคะ นั่นก็คือ สามสิบ ปี สามสิบ ปี progress Sun ที่อยู่ใน หนึ่ง sign และ Moon ใน Transit นะคะ มันจะเปลี่ยน sign ในทุกๆ สอง วันครึ่งใช่ไหมคะ ใน progress เนี่ย Moon จะเดินทางทุกๆ สอง ปีนะคะ ใน หนึ่ง sign Emotional อารมณ์ธีมที่เราจะได้มาเรียนรู้จะเกิดขึ้นในทุกๆ สอง ปี ใครที่เกิดใน Sun ที่มีองศาน้อยๆนะคะ คุณก็จะใช้เวลาทั้งหมดเกือบ สามสิบ ปี ที่จะเรียนรู้การเป็น sign นั้น และคุณจะมีการวิวัฒนาการและเติบโตไปเรื่อยๆ จนในระยะเวลาหนึ่งคุณกลายเป็นอีกคนหนึ่ง และนกก็เชื่อว่าไม่มีใครในที่นี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทุกคนเกิดมาได้เรียนรู้มีบททดสอบ มีประสบการณ์ ทุกคนบนโลกใบนี้มีการวิวัฒนาการ จะช้าหรือจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับ skill ของตัวเองอีกทีหนึ่ง การที่เราดู progress เนี่ยมันก็จะไม่รู้สึกเท่ากับการที่เราดู transit เพราะว่า transit เนี่ยมันมีพลังงานที่เปลี่ยนอยู่เสมอ และพลังงานที่มันเปลี่ยน พลังงานที่มันทำมุมกันนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ แต่ว่า progress เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเดินช้า คุณไม่สามารถรับรู้พลังงานมันได้เลย พอคุณมารู้ตัวอีกทีหนึ่งคุณก็เปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งแล้ว และพลังงานมันจะบอกคุณได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาที่มันเปลี่ยนสาย หรือดาวไหนที่มันถอยหลัง หรือดาวไหนที่มันจากถอยหลังเป็นเดินหน้า คุณจะรู้สึกกับมันเป็นอย่างมากเลย ไม่ใช่แค่ progress นะคะ ใน transit ก็เหมือนกัน เราจะได้ผลกระทบและเอฟเฟกของพลังงานดาวนั้นๆเนี่ย ก็ต่อเมื่อมันเปลี่ยนสาย มันถอยหลัง มันเดินหน้า วันนั้นล่ะค่ะ คือวันที่เรารู้สึกกับพลังงานนั้น เวลาที่คุณดู progress นะคะ แล้วคุณมองย้อนกลับไปเนี่ย ทุกอย่างมันจะ make sense สำหรับคุณ คุณจะรู้ว่าเหตุการณ์ณตอนนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อสอนอะไรเรา แล้วเราเป็นเราในวันนี้เนี่ย เพราะเหตุการณ์นั้น แล้ววันนี้ก็เหมือนกันนะคะ บางอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะไม่ make sense สำหรับพวกคุณ คุณอาจจะมีคำถามว่ามันเกิดมาเพื่ออะไร ทำไมเราถึงเจอคนคนนี้ ทำไมเราถึงเจอความรักแบบนี้ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ วันนี้มันอาจจะไม่ make sense นะคะ แต่พอระยะเวลามันผ่านไปเนี่ย แล้วคุณมองย้อนกลับไป คุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมัน make sense คุณจะเห็นการวิวัฒนาของคุณเอง คุณจะเห็น evolution of your soul คุณจะรู้ว่าคุณเจอมันเพื่ออะไร ความจริงทุกอย่างจะเปิดเผยตรงนี้ล่ะค่ะ แต่ถ้าณวันนี้เนี่ยคุณยังไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น ก็อาจจะยังไม่ใช่เวลาของมันที่คุณจะรับรู้และเข้าใจ พอมันถึงเวลามันถึง timing ของมันนะคะ คุณไม่ต้องไปค้นหาคำตอบ คำตอบความจริงทุกอย่างมันจะถูกเปิดขึ้นมา unfold ขึ้นมาให้เราเห็น เรามาที่นี่เพื่อเรียนรู้และเข้าใจชีวิต เชื่อใจและไว้ใจ universe และคุณจะเป็นมนุษย์ที่มีคุณภาพคนหนึ่งบนโลกใบนี้ เวลาที่เราดู progress นะคะ ดวงดาวที่มันจะเดินเนี่ย มันก็มีแค่ Sun Moon Venus Mercury Mars และมันก็จะเดินไม่กี่ sign ต่อหนึ่ง lifetime นะคะ อย่างเช่นการเดินทางของ Sun เนี่ย เขาจะอยู่ สามสิบ ปีหนึ่ง sign นะคะ ในชีวิตเราหนึ่ง lifetime เนี่ย เราก็อาจจะอยู่ไม่ถึง หนึ่งร้อย ปี Maybe you can แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะอยู่ไม่ถึง หนึ่งร้อย ปี คุณอาจจะมีวิวัฒนาการแค่ สองถึงสาม sign นะคะ ต่อ lifetime วันนี้นะคะ นกจะมาพูดถึงการวิวัฒนาการของ Sun นะคะ Sun ของคุณที่มีการวิวัฒนาการไปอีก sign หนึ่ง ใครที่มี progress Sun ที่อยู่ใน Pisces แล้วกำลังจะเปลี่ยน sign ไป Aries นะคะ หรือว่า Sun ของใครที่ progress บ้าน สิบสอง และกำลังจะไปบ้านหนึ่ง ปีแรกหรือ สอง ปีแรกที่มันเปลี่ยน sign เนี่ย คุณจะไม่รู้สึกกับ energy นั้นอย่างแน่นอน เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก สี่ห้า ปีเนี่ย คุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในของคุณว่า เฮ้ย คุณไม่ได้เป็น Pisces แล้ว คุณมี energy คล้ายๆกับ Aries นี่หว่า พอมารู้ตัวอีกทีหนึ่ง คุณรู้สึกว่าคุณเป็น Aries ไปแล้ว รู้ตัวอีกทีหนึ่ง คุณรู้สึกกระตือรือร้นเหมือน Aries ไปแล้ว ทั้งๆที่ตอนที่คุณเกิดมาเนี่ย คุณอยู่ใน energy ของ Pisces กลายเป็นคนที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้ว จากที่คุณเป็น Pisces เนี่ย คุณได้ใช้ intuition ค่อนข้างเยอะ ไม่ได้ออกแรงกับอะไรเลย แต่พอ progress มันเปลี่ยน sign จาก Pisces ไป Aries เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณต้องกระตือรือร้นกับชีวิตแล้ว คุณต้องหางานแล้ว คุณต้องหาเงินแล้ว คุณต้องออกแรงมากขึ้นแล้ว คุณจะได้มีโอกาสออกไปทำอะไรต่างๆมากมาย คุณจะได้เดินออกไป action แล้ว คุณจะได้คว้าในทุกๆโอกาสที่มันมาหาคุณ Universe เนี่ยจะเริ่มส่ง challenge มาให้คุณทำ โอกาสมาให้คุณ Universe กำลังจะเอาภารกิจมาให้คุณทำ เพื่อที่คุณได้ action มากขึ้นสำหรับใครที่มี progression ใน Taurus นะคะ คุณจะเริ่มรู้สึกรักธรรมชาติแล้ว คุณจะเริ่มรู้สึกปล่อยวางแล้ว คุณเปลี่ยนจากการต่อสู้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 กับชีวิตมา ครึ่งชีวิตของคุณ คุณได้ปล่อยวางมันแล้วสำหรับคนที่เกิด Sun Aries นะคะ ในวัยกลางคนของคุณเนี่ย คุณจะเริ่มรู้สึกปล่อยวางกับมันแล้ว คุณเริ่มรู้สึกเย็นแล้ว เย็นลง มันเป็นเวลาที่คุณจะตอบแทนชีวิตคุณแล้ว เพราะคุณต่อสู้มาอย่างหนัก คุณจะหาคุณค่าของคุณเจอแล้ว คุณจะมีเงินมากมาย และคุณจะ enjoy กับสิ่งที่คุณหามา จากที่คุณเคยเป็น Aries นะคะ คุณก็จะหาเงิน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  และใน progression Taurus นี่แหละค่ะ คุณจะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมา saving แล้ว มา investment มาสร้างธุรกิจ มันเป็นเวลาเหมือนคุณได้ปลดเกษียณ คุณจะเริ่มใช้ชีวิตแบบ calm down ไม่เร่งรีบเหมือนตอนที่คุณเป็นวัยรุ่นแล้ว คุณจะเริ่มรู้สึก enjoy กับชีวิต enjoy กับอาหาร enjoy กับ material ที่คุณหามา Progression Sun in Gemini นะคะ ชีวิตคุณจะเริ่มวุ่นวาย วุ่นวายกับ connection ต่างๆ คุณจะได้เรียนรู้ริเริ่มอะไรใหม่ๆ placement นี้เนี่ยมันจะทำให้คุณ busy มากๆ คุณอยากจะเรียนรู้ คุณอยากจะถ่ายทอด คุณอยากจะสื่อสาร มันเป็น placement ที่คุณจะ get smart หาความรู้ให้กับตัวเอง คุณจะได้เรียนรู้กับประสบการณ์ใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ skill ใหม่ๆ และก็อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องเป็น big major สำหรับคุณนะคะ เพราะ Gemini เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่น้อง siblings ของคุณด้วย Progress Sun ใน Cancer นะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยคุณเป็น Gemini Energy คุณตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา สงสัยอยากรู้อยากเห็นสมองไม่ได้พักเลย ตอนนี้ Energy คาเฟอีนของคุณ Energy การตื่นตัวของคุณเนี่ยมันได้เริ่มลดลงละ คุณจะอยากมีเวลาที่นั่งโซฟา จิบกาแฟ ดู Netflix อยู่บ้าน คุณรู้สึกว่าอยากจะ lazy บ้าง เริ่มที่จะเงียบมากขึ้น คุณเริ่มที่จะเป็นผู้รับฟังมากขึ้น จากเมื่อก่อนเนี่ยคุณเป็น Gemini คุณก็จะพูดพูดพูดโบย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 อยู่ตลอดเวลา แต่พอมา progress in Cancer แล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเป็นผู้ฟังมากกว่า คุณเริ่มรู้สึกว่าอยากจะออกมาจาก energy ที่มันวุ่นวาย ตอนที่คุณเป็น Gemini เนี่ย คุณก็อยากจะทำทุกอย่างทำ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 แต่พอมาตรงนี้เนี่ย progress in Cancer เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะมอบหมายงานให้กับคนอื่นแล้ว และความเป็นแม่หรือว่า แม่ของคุณเนี่ยก็อาจจะเป็น major หลักของคุณใน สามสิบ ปีนี้ คุณจะเริ่มรักคนอื่น และเริ่มที่จะดูแลคนอื่น take care คนอื่นเหมือนแม่ หรือว่าคนอื่นอาจจะอยากเรียกคุณว่าแม่ ตัวแม่ เพราะคุณดูอบอุ่นเหมือนแม่ ดูเข้าใจความรู้สึกทุกอย่าง คุณดู soft คุณดูอบอุ่น คุณดูเข้าใจถึงความรู้สึกของคนอื่นได้ดี และก็ความรักจะอยู่ตรงนี้ด้วย คุณจะรู้สึก deep กับความรัก หรือว่าเป็นโอกาสที่คุณจะได้เปลี่ยนที่อยู่ ถ้าใครมี progress sun ที่ลงบ้านสี่ด้วยนะคะ อาจจะได้เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ เปลี่ยนบ้านใหม่ คุณอาจจะเจอ root ของคุณตรงนี้ก็ได้ อาจจะเจอว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยบรรพบุรุษของคุณคือใคร หรือว่าถ้าเป็นเคสที่ไม่ได้อยู่บ้านตั้งแต่เด็กนะคะ คุณก็อาจจะได้กลับบ้าน อยู่กับบ้าน และคุณก็จะมี deep intuition ด้วย คุณอาจจะ เริ่มอ่านไพ่ได้ เริ่มที่จะฝึก healing คนอื่นได้ คุณจะได้รับการรักษา รักษาจิตวิญญาณภายใน เพื่อที่คุณจะได้ไปรักษาคนอื่นด้วย คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสามารถในการรักษาคนอื่นเข้าถึงคนอื่นได้ดี Progress Sun ใน Leo นะคะ ชีวิตมันมีชีวิตชีวามากขึ้น คุณจะ shine bright มันเป็นเวลาที่สมองคุณจะอยากจะ create อยากจะสร้างสรรค์ คุณอยากจะมี activity กิจกรรมต่างๆ ไอเดียของคุณมันผุดขึ้นมา บางอย่างในตัวคุณมันจะออกมา ความมั่นใจภายในมันจะอยากจะแสดงออกมา สามสิบ ปี Sun Progress ใน Leo เนี่ย คุณจะเริ่มเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ อย่าลืมนะคะ คุณจะไม่รู้สึกกับมันทันที แต่คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองว่าคุณเริ่มดึงความมั่นใจของตัวเองออกมา จากที่เมื่อก่อนเนี่ยคุณมี Sun in Cancer คุณชอบที่จะอยู่บ้าน คุณ introvert แต่พอมา Sun Progress ใน Leo เนี่ย คุณรู้สึกอยากจะออกมาทำ activity กิจกรรมข้างนอกบ้าง ตอนที่คุณยังเป็น Cancer เนี่ย คุณซุ่มทำกิจกรรมอยู่คนเดียว แต่พอมาเป็น Leo คุณมั่นใจที่จะเอาไอเดียนั้นเนี่ยออกมา เรียนรู้ที่จะมีอารมณ์สนุกสนานเหมือนเด็ก กอบโกยความสนุกสนาน energy joy ให้ได้มากที่สุด ก่อนที่ในอีก สามสิบ ปีเนี่ย คุณจะ พัฒนาตัวเองเพื่อเข้าสู่ energy ของ Virgo Progress Sun in Virgo นะคะ หรือใครที่มี Progress Sun ตกในบ้าน หก คุณจะมาทำงาน คุณได้ทำงานหนัก แน่นอนว่าถ้าที่ผ่านมาเนี่ย การเป็น Leo ของคุณ คุณมีโปรเจกต์ คุณมีการ create คุณมีกิจกรรมต่างๆ เนี่ย แน่นอนว่าวิวัฒนาการในการที่เป็น Leo ของคุณเนี่ย คุณจะมีงานเข้ามา คุณจะมีงานเยอะเข้ามา คุณจะได้จัดการกับชีวิตประจำวันของคุณ ไม่ให้มันยุ่งเหยิง คุณจะดูแลตัวเองมากขึ้น คุณจะใช้ชีวิตที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้น คุณอาจจะมาใช้ชีวิตที่เริ่มที่จะวนลูปแล้ว เช้าทำอะไร กลางวันทำอะไร เย็นทำอะไร ก่อนนอนทำอะไร ตรงนี้ล่ะค่ะ มันคือรางวัล ถ้าตอนที่คุณเป็นลีโอนะคะ คุณทำมันได้ดี คุณแสดงตัวตนของคุณออกมาได้ดี คุณแสดงความ unique ความมั่นใจของคุณออกมาได้ดี placement นี้คือ reward เลย เพราะคุณจะได้ทำงานหนัก เป็นงานที่คุณ enjoy เป็นงานที่คุณ happy เป็นงานที่มาจากตัวตนของคุณเลย มันจะ shape คุณให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความรับผิดชอบต่อชีวิตมากขึ้น คุณจะได้จัดการกับชีวิตที่มันวุ่นวาย และคุณจะเจอ value ของตัวเองที่นี่ ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณได้เรียนรู้ของ self improvement คุณจะได้ improve ตัวเอง สิ่งที่คุณสร้างมันมาเนี่ย คุณจะได้เห็นมัน คุณจะรู้ว่าตัวคุณมาทำอะไรเพื่ออะไร และสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันคือผลงานที่คุณสร้าง คุณจะเป็น master กับ skill ที่คุณสร้าง สามสิบ ปีนี้นะคะ มันจะพารางวัลมาให้กับคุณ รางวัลที่ยิ่งใหญ่มันเหมาะสำหรับคนที่ตั้งใจ work hard กับมัน เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะได้มาฟรีๆ Progress Sun ใน Libra หรือว่า Progress Sun ตกบ้านเจ็ดนะคะ คุณมีโอกาสที่จะ marry somebody มีโอกาสที่จะเจอใครบางคนและได้แต่งงาน มีโอกาสที่จะเจอ business partner คุณมีโอกาสที่จะสร้าง relationship มีโอกาสที่จะได้ union กับคนที่คุณรัก คุณจะได้สร้างเพื่อนฝูง คุณจะได้แคร์กับคนอื่นมากขึ้น หรือว่าถ้าใครมีโซเชียลมีเดียนะคะ โซเชียลมีเดียก็จะค้นหาคุณเจอ เพื่อที่คุณจะได้มีโอกาสอยู่กับคนอื่น พบปะคนอื่น พบปะเพื่อนใหม่ คุณจะอยู่ในสปอตไลท์มากขึ้นหรือคุณอาจจะมาเป็น light worker คนจะสนใจคุณมากขึ้น คุณจะได้เรียนรู้ชีวิตในธีมของ Libra การให้และการรับที่เท่าเทียม การเรียนรู้ตัวเองจากที่คุณไปทำความรู้จักกับคนอื่น Relationship เนี่ยจะเข้ามาเป็นธีมหลักในชีวิตคุณเลยใน สามสิบ ปีนี้ คุณก็อาจจะสวยมีเสน่ห์ขึ้นก็ได้ ถ้าคุณได้พบปะผู้คนมากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกกับตัวเองว่าฉันสวยดูดี มีคนเอ็นดู มีคนสนใจฉันมากขึ้น เพราะว่า rule ของ Libra นะคะก็คือ Venus คุณอาจจะ popular ก็ได้ ถึงแม้ว่าคุณจะมีอายุมากขึ้นก็ตาม แต่คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย จะรู้สึกว่าคุณไม่ได้อายุมากขนาดนั้น คุณจะรู้สึกดูเด็กดูสวย และธีมชีวิตคุณเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกับ กฎหมายหรือความยุติธรรมต่างๆเนี่ยจะเข้ามาวนเวียนเป็นธีมของชีวิตคุณนะคะ Progress Sun ใน Scorpio หรือว่า Progress Sun บ้านแปดความลึกซึ้งมันจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว คุณอาจจะอยากเก็บตัวมากขึ้น จากที่คุณเคยมีเพื่อนเยอะๆใน Libra เนี่ย คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเริ่มลึกซึ้งกับใครบางคน คุณอาจจะได้มาคัดเพื่อนเพื่อให้เหลือไม่กี่คน คัดเพื่อนที่มัน toxic จากคนที่มีเพื่อนเยอะๆเนี่ยก็เหลือแค่ไม่กี่คน คนที่คุณคัดมาแล้วที่จะเข้ามาในชีวิต คนที่คุณไว้ใจ คนที่คุณ trust ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปมากๆเลย เพราะ สามสิบ ปีของคุณนี้เนี่ย คุณจะมีการ transform transform ในเชิงลึก มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ move จาก Libra ไปยัง Scorpio จาก Libra ที่มันสนุกสนานร่าเริงเพื่อนเยอะ กลายเป็น drama drama จะเริ่มเห็นและเข้าใจ ถึงชีวิต มันไม่ได้น่ากลัวนะคะ คุณแค่มองเห็นความต้องการของมนุษย์ ส่วนลึกของมนุษย์ ความ dark ความ real ความ raw ของมนุษย์ คุณเจอคนมากมายตอนที่คุณยังเป็น Libra เนี่ย คุณจะเห็นธาตุแท้ของทุกคนเลย คุณจะรู้ว่าคนนี้เป็นแบบนี้ คนนี้เป็นแบบนี้ คนนี้เป็นแบบนี้ มันทำให้คุณสามารถอ่านเกมออกกับคนทุกๆประเภท คุณจะได้เข้าใจว่าคนเข้ามาหาคุณเพื่ออะไร คุณก็จะได้เรียนรู้การจากลา ดราม่าที่มันเข้ามาอยู่กับคุณนะคะ คุณจะเจอคนจริงใจจากตรงนี้ คนจริงใจจะอยู่กับคุณตรงนี้ ใครก็ตามที่ทิ้งคุณในวันที่คุณดราม่า คุณสามารถตัดพวกเขาออกไปจากชีวิตคุณได้เลยทันที หรือว่าใน energy นี้เนี่ย คุณอาจจะมาได้รับมรดกที่ดิน สิ่งที่คุณลงทุนไปเนี่ย จะได้ผลตอบแทนกลับมา ที่แน่ๆเนี่ย คุณจะได้เรียนรู้กับชีวิตในเชิงลึกแน่ๆ คุณจะได้เข้าใจชีวิตแน่ๆ Progress Sun ใน Sagittarius นะคะ หรือว่า Progress Sun ไปตกบ้านเก้า คุณมีความเข้าใจถึงชีวิตอย่างสุด Power ของคุณจะอยู่ตรงนี้ เพราะถ้าคุณเป็น Scorpio มาก่อน คุณผ่านการ transform มาแล้ว คุณมีชีวิตรอดจาก Scorpio คุณมีชีวิตรอดจาก ความตาย คุณมีชีวิตรอดจากการ transform Sun ใน Sagittarius คุณเป็นคนใหม่ที่มีพลังมหาศาล คุณเหมือนได้เกิดใหม่ คุณได้รับความเชื่อใหม่ คุณมีความรู้ใหม่ คุณเข้าใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น คำตอบของชีวิตที่คุณตามหาจะถูกค้นพบ เจอใน placement นี้ คุณจะมีอิสระ คุณจะมีอิสระจากกรอบอะไรก็แล้วแต่ที่มันครอบคุณไว้ จะได้ออกจากอะไรบางอย่างที่คุณเชื่อ อะไรที่คุณเคยเชื่อ จิตวิญญาณของคุณจะยกระดับขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่ง คุณจะกลายเป็นผู้ที่ให้แรงบันดาลใจแก่คนอื่น เพราะที่ผ่านมาคุณใช้ชีวิตมาอย่างเต็มที่เต็มหน่วยเต็มเหนี่ยว คุณเจอทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเจอเพื่อนมากมาย คุณเจอคนมากมาย คุณเข้าใจชีวิต คุณเข้าใจมนุษย์ และ placement นี่แหละค่ะ คุณเอาสิ่งที่คุณได้ประสบการณ์นั่นแหละ ออกมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น คุณมีทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิต คุณมีปรัชญาในการใช้ชีวิต คุณมีคำคม คุณมีสุภาษิต คุณมีคำสอนเกี่ยวกับชีวิตให้กับพวกเรา แต่ก่อนที่คุณจะมาเป็น inspiration ให้กับคนอื่นเนี่ย ความเชื่อของคุณมันจะถูกทดสอบก่อน อย่าลืมนะคะว่านี่คือการวิวัฒนาการของคุณภายใน สามสิบ ปี มันไม่ได้เกิดปุบปับและคุณจะเชื่อสิ่งนี้ไปเลย การเชื่ออะไรบางอย่างเนี่ย มันใช้เวลา มันใช้เวลาพิสูจน์ พิสูจน์ด้วยตัวเอง ตกตะกอนด้วยตัวเอง ก่อนที่นกจะมาเจอโหราศาสตร์หรือสายจิตวิญญาณเนี่ย นกผ่านมาทุกๆศาสนา และมันใช้เวลาเกือบครึ่งชีวิตของนก ที่จะมาตกตะกอนว่า อะไรคือความเชื่อที่แท้จริงของเรา Universe มีจริงหรือเปล่า การพิสูจน์อะไรบางอย่างมันใช้เวลา คุณจะไปเจอหลายๆความเชื่อ จนในที่สุดคุณจะได้มาตกตะกอนเป็นองค์ความรู้สูงสุดให้กับคุณ และคุณจะรู้สึก ฟรี คุณจะรู้สึกมีอิสระ คุณจะรู้สึกว่าคุณได้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง กรอบอะไรบางอย่างที่มันครอบตัวคุณ ความกลัวอะไรบางอย่างที่คุณเคยรู้สึกกลัว และคุณก็จะได้เจอความเชื่อของคุณ Progress Sun ใน Capricorn นะคะ หรือว่าใครที่มี Progress Sun ไปตกบ้านสิบ คุณจะได้มารับผิดชอบตัวเองแน่ๆ คุณจะได้มาสร้างตัวตน คุณจะมาทำเงิน คุณจะมาทำงาน คุณจะมาทำงาน และคุณก็จะมาทำงาน มันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะ ที่คุณจะมาทำงานหนัก แต่คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณจะรู้ว่าคุณทำงานหนักไปเพื่ออะไร คุณจะเติบโต คุณจะมีความกระหายเป้าหมายของคุณ คุณจะมากระหายการทำเงิน แม้ว่าคุณจะอยู่กินสุขสบายมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเนี่ย คุณก็ยังจะรู้สึกว่ามันยังไม่พอ ต้องหามาเพิ่มอีก You will feel never enough. Trust me.
I'm Capricorn คุณจะรู้สึกว่าคุณกระหายความยิ่งใหญ่ คุณกระหายความสำเร็จ คุณจะรู้สึกดีเมื่อคุณได้ไปนั่งโบกธงแห่งชัยชนะบนยอดเขาเอเวอเรสต์ คุณจะเสพติดอารมณ์แห่งความสำเร็จ และคุณจะอยากได้ความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ คุณสำเร็จตรงนี้แล้ว คุณก็จะหาเป้าหมายใหม่เพื่อที่จะสำเร็จต่อ placement นี้เนี่ย คุณอาจจะเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ เพราะคุณอยากได้งานที่คุณสามารถเติบโต คุณอยากจะอยู่ในงานที่คุณสามารถเติบโต และคนมองเห็น skill ศักยภาพของคุณ คุณจะได้งานที่คุณสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ คุณจะได้ความเป็นผู้ใหญ่ของคุณใน placement นี้ สามสิบ ปีนี้นะคะ ที่คุณจะทำงานกับ Energy Capricorn จะได้รับผิดชอบตัวเองและคนอื่น คุณจะรู้สึกว่าไม่อยากแบมือขอเงินใคร แม้ว่าพื้นเพพื้นหลังคุณจะมาจากครอบครัวที่ดีที่สุขสบายนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากไปขอเงินเขา ขอความช่วยเหลือจากเขา คุณจะจริงจังกับชีวิตมากๆ คุณจะตั้งใจสร้างตัวใน สามสิบ ปีนี้นะคะ คุณอยากเป็นอะไร คุณก็จะได้เป็น Progress Sun ใน Aquarius หรือว่าใครที่มี Progress Sun ไปตกบ้าน สิบเอ็ด นะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่แตกต่างตรงนี้ โลกของคุณจะใหญ่ขึ้น Network กลุ่มเพื่อนของคุณ องค์กรของคุณจะใหญ่ขึ้น คุณได้สร้างตำนานสร้างตำแหน่งในบ้านสิบเมื่อกี้ หรือว่า Capricorn เมื่อกี้เนี่ย แน่นอนว่ากลุ่ม network กลุ่มเพื่อนของคุณจะขยายใหญ่ขึ้น จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้น มันเป็น social arena คุณจะมีอิสรภาพกับอะไรบางอย่าง คุณจะรู้สึกว่าคุณแตกต่าง และความแตกต่างของคุณนี่แหละ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึก alienate มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนประหลาด มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ แต่เมื่อคุณได้เป็นตัวของคุณเอง และอยู่ในกลุ่ม network ที่เข้าใจคุณ เป็นกลุ่ม network ของคุณ เลิกแคร์สายตาคนอื่นที่มองคุณนะคะ คุณจะรู้สึก freedom ปลดล็อก เป็นอิสระ คุณจะเจอสิ่งสวยงามในตัวคุณ คุณจะมีความเป็นมนุษยธรรมมากยิ่งขึ้น คุณจะมีความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้น คุณจะมองเห็นปัญหาในแต่ละกลุ่ม คุณสามารถฟอร์มทีม ให้ทีมแต่ละทีมเนี่ยกลายเป็นทีมเวิร์ก ความสามารถของคุณนะคะ คุณสามารถสร้างความสามัคคีให้กับสังคม ให้กับทีม กับกลุ่ม network ที่คุณอยู่ได้ และ Progress Sun บ้าน สิบสอง หรือว่า Sun in Pisces นะคะ คุณจะเกิดการหลุดพ้น คุณจะเกิดการปลดล็อกชีวิตแล้ว Spiritual connection จะอยู่ที่นี่ คุณและ God คุณและ Universe จะรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว คุณจะเข้าใจโลกมากขึ้น คุณไม่ใช่จะเข้าใจแค่ชีวิตนะคะ คุณจะเข้าใจการทำงานของ Universe จากที่คุณเคยเป็น Aquarius เนี่ย คุณพบปะผู้คนเจอคนมากมาย ตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาที่คุณจะปลดเกษียณตัวเอง เพื่อที่จะมาอยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเอง อยู่ในที่เงียบๆ คุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ connect กับธรรมชาติ Universe คุณไม่ได้อยากจะต่อสู้ คุณไม่ได้อยากจะสร้างอะไรแล้ว คุณอยากจะพัก คุณอยากจะ healing คุณอยากจะช่วยคนอื่น คุณอยากจะจากโลกนี้ไปด้วย energy ที่มีความสุขสงบ